เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อเกือบ 30 ปีก่อน สมัยที่ผมยังเรียนปวช ตอนนั้นผมกับเพื่อนรวมกันทั้งหมด 6 คน ตกลงกันว่าจะไปเที่ยวเกาะแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยอง แบบบ้านๆ ไม่วางแผน ไม่จองที่พัก คิดกันง่าย ๆว่า คนละ 500 บาทน่าจะเอาอยู่ พวกเรานัดกันตั้งแต่ตี 5ที่สถานีขนส่งเอกมัย แต่แค่ซื้อตั๋วค่ารถ เงินก็หายไปเกือบครึ่ง เหลือเงินพอแค่ค่าเรือกับที่พักแบบประหยัดมากๆ ถึงท่าเรือช่วงสาย แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ ไม่มีที่พักว่างเลยสักที่เดียว พวกเราเดินหาที่พักกันตั้งแต่กลางวัน เดินจนแดดเริ่มร่ม เดินจนคนเริ่มหมดแรง กระทั่ง6 โมงเย็นยังไม่มีที่ไหนรับเราเลย จนกระทั่งไปเจอที่พักหนึ่ง อยู่ตรงอ่าวเงียบๆ มีสะพานไม้ยื่นออกไปในทะเล บรรยากาศวังเวงผิดปกติ มีสามีภรรยาคู่หนึ่งกำลังเช็ดโต๊ะอยู่ ผมเดินเข้าไปถามตรงๆ พี่ครับ ขอที่พัก2 คืน งบไม่เกิน 2,000 พอจะมีไหมครับ สองคนนั้นมองหน้ากันนิ่งๆ ก่อนจะตอบว่า มีอยู่อีกหลังหนึ่ง แต่ต้องรอทำความสะอาดหน่อยนะ ตอนนั้นพวกเราดีใจมาก แทบไม่คิดอะไรเลย ระหว่างรอ ผมเดินไปดูบ้านพักหลังนั้น แล้วก็เห็นภาพที่ติดตาไม่รู้ลืม ประตูห้องถูกตีไม้เป็นกากบาท เหมือนบ้านร้าง คนงานกำลังงัดไม้ออก ที่ป้ายหน้าห้องเขียนไว้ว่า B1 ฝุ่นฟุ้งออกมาเหมือนควัน กลิ่นอับ กลิ่นเหม็นเก่าๆ แต่ตอนนั้นไม่มีใครคิดอะไร เพราะเหนื่อยและไม่มีทางเลือก คืนนั้นผมกับเพื่อนอีกคน ตัดสินใจไปนอนห้องด้านใน เพราะกลัวห้องริมทะเลมันเงียบเกินไป พอเอนหลังได้ไม่ถึง10 นาที กลิ่นเหม็นเน่า เหมือนกลิ่นซากศพ ก็ลอยเข้ามาในห้องแบบฉับพลัน ผมกับเพื่อนหันมามองหน้ากันทันที ยังไม่ทันพูดอะไร ผมหันไปเห็นเพื่อนอีกคนที่นอนริมด้านซ้ายมือ เขานั่งพนมมือ มือแตะหน้าผาก หน้าเผือด แล้วพูดเบาๆว่า เฮ้ย ไปเหอะ เราสองคนพุ่งออกจากห้อง ตะโกนลั่น ผี ผีแน่ ๆ พอกลับมารวมกลุ่มกัน ทุกคนเริ่มสังเกตสิ่งหนึ่งตรงกัน กลางบ้านมีคานไม้ใหญ่ และบนคานนั้นมีเชือกปอถูกตัดขาด ปลายเชือกผูกผ้าแดง มีรอยแป้งขาว เหมือนยันต์หรือพิธีอะไรสักอย่าง ทุกคนเงียบ ไม่มีใครกล้าพูด แต่ทุกคนคิดเหมือนกัน ห้องนี้มีอะไรแน่นอน คืนนั้นไม่มีใครหลับจริงๆ จู่ๆก็มีเสียง ครืด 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 เหมือนมีอะไรขูดไปตามผนังบ้าน วิ่งวนรอบบ้านเร็วมาก ทั้งที่ใต้ถุนเป็นกองหินริมทะเล ไม่มีทางที่คนจะวิ่งได้แบบนั้น ทันใดนั้น แมวดำกระโดดเข้ามาทางหน้าต่าง ตกลงบนท้องเพื่อนผม เสียงกรีดร้องดังลั่น ชุลมุนทั้งบ้าน คืนนั้นผ่านไปแบบไม่มีใครอยากจำ พวกเราเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ ประมาณ5 ทุ่ม มีเสียงไม้ดัง แอด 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 มาจากคานที่มีเชือกผูก ผมเงยหน้าขึ้นไป แล้วสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เงาขาเดินอยู่บนคาน เป็นเงาเหมือนภาพโปรเจคเตอร์ มีผ้าขาวยาวคล้ายกระโปรงลากตามขา เดินทะลุหลังคา เดินไป เดินกลับ ผมสะกิดเพื่อนที่เคยบอกว่ามีของดี เขากระซิบกลับมาเสียงสั่น เห็นแล้ว ทุกคนเห็นเหมือนกันหมด ผมรวบรวมสติพูดออกไปว่า พวกผมมาขออาศัยนอนนะครับ อย่ามากวนกันเลย ยังไม่ทันพูดจบ หญิงสาวชุดขาว ก้มหน้าลงมาจากคาน มองหน้าพวกเราทีละคน ดวงตาโหล ใบหน้าซีด แล้วยิ้ม พวกเราวิ่งหนีออกจากบ้านไปนั่งกอดเข่าบนโขกหิน จนเช้า เช้าวันนั้น พี่เจ้าของที่พักบอกแค่ว่า บ้านหลังนั้นกำลังจะรื้อ ปกติไม่ให้ใครพักแล้ว ระหว่างรอเรือกลับ ผมเห็นขบวนคนชุดขาว ถือกระถางธูปเหมือนงานศพ ผมถามว่าเกิดอะไรขึ้นคำตอบสั้นๆที่ได้คือ มีผู้หญิงผูกคอตายอยู่แถวอ่าวนั้น วันนี้มาอัญเชิญศพกลับ ตอนนั้นเอง ภาพเชือกบนคาน ผ้าแดง และหญิงชุดขาวก็ผุดขึ้นมาในหัวผมพร้อมกันพอดี และผมรู้ทันทีว่า สิ่งที่พวกเราเจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญ